Bad.
ขนมปังอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะเรามาเริ่มทำขนมปังกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งนะคะ แล้วก็ใส่ยีสต์ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอา นมนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ไข่1 ฟอง แล้วก็คนพอให้เข้ากัน นมเย็นนะคะ ใส่เกลือ1ช้อนชานะคะ แล้วเราก็เทส่วนผสมลงไป แล้วเราก็เอาเข้าเครื่องตีนะคะ ค่ะพอมันได้แบบนี้นะคะ เราก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ นี่นะคะเราก็เช็คดู ถ้ามันได้ประมาณนี้ก็โอเคใช้ได้แล้วค่ะ มันขึงได้แบบนี้นะคะ โครงสร้างแข็งแรงก็ใช้ได้แล้วค่ะเฟิร์นจะเอาน้ำมันทานิดนึงนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ให้มันตึงๆ แล้วก็ เอาแรปปิดนะคะ แล้วก็พักไว้จนกว่าจะขึ้นฟู2เท่านะคะ ค่ะเรามาทำไส้ มันฝรั่งค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป ปาปริก้า
Günaydın.
แล้วก็ใส่ มันฝรั่งต้ม
Karıştırayım değil mi?
มันฝรั่งที่เราต้มเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็พาสลีย์ ค่ะเราก็ปิดไฟนะคะ ก็ได้ละค่ะไส้มันฝรั่งนะคะ ใครจะใส่ เนยแทนน้ำมันมะกอกก็ อร่อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำออมเล็ตนะคะ เนย ใส่น้ำมันอีกนิดนึง ไว้เทลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ คนเอาขอบเข้า แล้วก็ใส่ชีสลงไป เสร็จแล้วคุณก็จะกลับด้านนะคะ รอดไม่รอด <laughs> รอดไม่รอด แล้วก็รออีกด้านหนึ่งจนสุกนะเปิดไฟอ่อนนะคะ อ่อนสุด ทำไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ออมเล็ตค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็ทอดซูจุกนะคะ ซูจุกจริงๆก็ทำกับไข่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้
Oo, neymiş bu?
อาหารเช้าของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาส่อง อันนี้ก็คือจัมโบนะคะ สลัดชีส ชีสอะไร เอซิน่า อันนี้ก็มะกอกที่เราดองเองนะคะ แล้วก็มีไข่หมักนะคะ เป็นครีมนมเข้มข้นนะคะ ก็มีมะเขือเทศพริก เชดะอุนุตุกยาซาทาลึก
Hadi ya boş ver abi.
นี่นะคะ นี่ก็คืออาหารเช้าตุรกีนะคะ
Bakalım çekil. Şey ver. Şu. Şey ver. Bunları
Bir şey söyleyeceğim.
açalım böyle.
Şeker gelmemiş değil mi?
Ha, şeker.
Dur ben getireyim.
Baba เหยียบเท้าแอะอันเนี้ย
อ๋อ
เหยียบ
แม่มากินแล้วลูก
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gider.
Güzel.
Değil mi?
Evet.
Güzel canım.
แม่มัมมัม
อยากเล่นโกเล่น
Oraya yaklaşma.
Güzelmiş çok.
Hı.
Nasıl? Acı, acı değil mi?
Acı değil ya.
Nasıl değil?
Acı, evet.
Biraz acı, evet.
<laughs>
Bu acısı.
Oo.
Tukon.
Oo, acıymış lan.
Turkish Bad.
Bad.
Big. I test.
Acı mı?
Ah. So much.
Aa.
Test, test.
Ah.
Oh.
Roma.
Evet.
Acı Ayşe.
Acılı sonra geliyor. <laughs>
Sonra.
Sonra geliyor acılı. Gel bakalım buraya.
Babası öldü.
Nerelere daldın?
Öldü mü örümceğin babası?
Hı hı.
Hı, nerede bakayım? Hı?
Orada.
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 Kim öldürdü? Sen mi öldürdün?
Hayır, ayak sen yap.
Ben mi bastım? Eyvah. Niye söylemedin çocuğum?
Bu annesi.
Hı.
Ne yaptın bak bu?
Kaymak. Cevizli bal.
Baba,
<laughs>
annesi burada.
Yes, to corn.
Baba.
Heavy, heavy whipped cream. First, pine honey
Mami ya.
and
Baba.
walnuts. And you can just eat it.
อ่ะกินกับอันนี้
Hello, not corn.
Together ไม่เผ็ดไม่อร่อย
Bu.
I thought first time honey and spicy mix. No,
<laughs> No.
not good idea.
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งคุณอานะคะ กลับบ้านนะคะ ค่ะนี่ก็คือของฝากเนี่ย เบา ของฝากกลับบ้านนะคะเบา น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งสน <coughs> แล้วเฟิร์นก็ให้พริกนะคะพริกขี้หนูไทยนะคะ แล้วก็มีไข่ที่บ้านนะคะเอากับ อันนี้ก็คือถั่วปักอาที่เฟิร์นต้มแล้วก็แช่แข็งนะคะแล้ว ก็มีปลาที่บาบ้าตกได้นะคะ
And this
ให้คุณอาเอากลับไปกินที่บ้านนะคะ
Sesame.
อันนี้ก็คืองาของปู่
This one olive.
โอลีฟ
This one
มะกอกที่เราทำ
lemon, orange.
เลมอนแล้วก็ส้มนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมันมะกอกนะคะของเราแล้วก็มีกุหลาบค่ะ นี่ย่าไปเก็บ ย่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ ลูกผลโลควอตนะคะบ้านเรามันลูกเล็กนะคะ
For Eric.
อันนี้คุณอาซื้อ
Ruba onu
ต้น พลัมมานะคะ
şey yapalım mı?
Hadi Allah hayırlı yolculuk versin güzel oğlum. Oğlum.
Tamam.
İlaçlarını unutma, tamam mı?
Tamam.
Hadi
Hadi
görüşürüz. Hadi abi.
çok selam söyleyin.
Söyle.
Evet, Allah yardımcı olsun dedim.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi hayırlı yolculuklar. Sağ ol, sağ ol.
Şey, gel bir şey.
Hadi görüşürüz abiciğim.
Esin, hadi kendine iyi bak. Hadi abi.
Hadi görüşürüz.
Bekliyoruz zaten.
Hayırlı yolculuk. Diyor, Rabbim olmuş.
Dur.
Af babaanne.
Hadi hayırlı yolculuk dedi ya.
Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Tamam tamam.
Hadi.
Hadi hayırlı yolculuk.
Too close.
Gibi gel.
Yeah. Tukon, in Turkey, when people go with car about long trip, they throw water behind.
What is the meaning?
It means they believe go like water, come back like water.
Gelmez. Araba geç geliyor.
It's like this one Tukon, our neighbor just bring last week. Then mother die. So in Turkey, this is our traditional cultures. Like if people die after 1 week, they make this. We call this lokma, this, and they give to all the village people for like a
ทำบุญ
tambun. They do in 1 week. They do also 51 day after two. They do, but 51 day after they give meal.
อือฮึ
Everyone come together and they
อือฮึ อืม
do what they do like that. Yeah, I want to test to corn. It's nice or what?
Dağıtmaz mı?
Bunu
อืม
อร่อย
พอพอพอ <laughs> ให้กินสองอัน
อร่อยนะทุกคน
พอแล้ว <laughs> กินแล้วหยุดไม่ได้นะคะทุก
อร่อยนะ
พอ ตลกวะ
I cannot stop myself ทุกคน
ตลกบริโภคเอาไป
อืม
<laughs>
Evde yiyoruz ya değil mi?
Al baba.
เส้นเส้นได้อร่อยนะดิ
Hmm. Arara, arara. Tamam. Eyvallah ya.
Al anne.
Hmm.
Okan al.
Çok güzel değil mi?
Güzel güzel.
Okan.
Taze.
Ne?
อืม
Aloy.
Onu
อร่อยครับ
I also gonna test also.
Taste อะไรเมื่อกี้เพิ่ง taste เลย
อร่อยนะทุกคน Mer? Yes, yes. อร่อยนะ Huh? อร่อย Like?
ไลค์หรือเปล่า ค่ะทุกคนตอนนี้มันก็ขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะคะ <coughs> 2เท่า3เท่าไม่รู้ ก็ คนก็จะชุบไล่ลมนะคะ นุ่มมาก นุ่มมือมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเฟิร์นก็จะตัดให้ได้ก้อนละ60กรัมนะคะทุกคน พอแบ่งเสร็จเฟิร์นก็จะ เอามาทำเป็นก้อนกลมๆนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ ให้หน้ามันเนียนๆนะคะ โรยแป้งหน่อย ทำจนหมด อันนี้เดี๋ยวหน้ามันแห้งต้องทำเร็วๆนะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ พอทำเสร็จเฟิร์นทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีให้แป้งมันคลายตัวแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ไส้กันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพักแป้งไว้แล้วนะคะ เราก็มา ห่อไส้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะห่อเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็เอา วางไว้บนนี้ เสร็จแล้วปิดแรปนะคะ ไม่ให้มันแห้งนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเฟิร์นก็ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ 2ถาดเลยนะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ให้มัน ฟูก่อนเอาเข้าไปอบ 180 องศาค่ะ ค่ะทุกคนรอครบ 30 นาทีนะคะ ใช้ไข่ผสมนมนะคะ โอ้โห ตายแล้ว ชุ่มเลย ค่ะทุกคนเฟิร์นหาอะไรไม่ได้เฟิร์นเอาข้าวโอ๊ตโรยนะคะ เอาไปเข้าเตากันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อบถาดต่อไปเลยนะคะ ค่ะเราเอาออกจากเตาทั้งสองถาดแล้วนะคะแล้วก็จะเอามาวางบน แร็คนะคะ ไม่มีแร็คเราก็ใช้ที่ย่างปลานะคะ ค่ะทุกคนมาดูกันนะคะ นี่ค่ะนุ่มมาก นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ไส้ตูมมากเลยค่ะ ขนมปังสูตรนี้เอาไปทำอะไรก็อร่อยนะคะทุกคน ขนมปังอร่อยมากเลยค่ะทุกคน หวานกำลังดีนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปให้ย่าทานกันค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปให้บาบาลองชิมกันนะคะทุกคน ชิมไหม ให้บาบาชิมก่อน Taste taste
What's that? I just eat breakfast. I wanna test to go. I full. อร่อยนะทุกคนอร่อยมากๆ
<laughs> เป็นไง Point
Point.
10 I tell <laughs> you not tell I tell 10 I give 10 for myself <laughs> not waiting you. <laughs>
How?
ก็ I want 10 อ่ะ I know
Tamam da why you give for me point to yourself?
I know you gonna give two I know.
I have to give. And nice. ทุกคน this is I give 0.8. You know why I didn't give 10?
Why?
Because why?
I didn't bring plate to you อ่ะ
No, because it's not spicy.
อ๋อ
I like เผ็ดทุกคนไม่เผ็ดไม่อร่อยนี่ไม่เผ็ดไม่อร่อยนี่ไม่เผ็ด So I give 8 point only.
โอเค ให้กี่คะแนน
Nine.
โอเค อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน แต่ลมเย็นนะคะ ไปทางไหนไปทางนู้นไป
ไม่ไปจากเลย มีงู
เดี๋ยวมันหกถือดีๆ
มีงู
เออมีงูก็ไปทางถนนปะ โอคันว่าบ้าบ้านแน่จะชอบไหมลูก คิดว่าชอบไหม
ชอบมากๆ
อ๋อ
Babaanne poğaça getir.
Patatesli.
Öyle mi?
Şimdi sıcak istersen ye, istersen akşam ye, tamam mı?
Tamam. Sağ ol. Eline sağlık Ayşe.
Afiyet olsun anne.
นี่แล้ว
ค่ะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะทุกคน
กินหมดแล้ว
นี่น้องจะกิน อ่ะน้องกินโชว์หน่อย โอ้ อร่อยมาก
ข้างในมีอะไรเอ่ย
มีโพเตโต้ไงลูก
ปาเตโต้เหรอ อร่อยมาก
<laughs> นี่นะคะ ยืนยันโดยน้องนะคะ
ทำไมกินอันนี้หมดแล้ว
กินอะไรหมด
อันนี้
อ๋อ ข้างหน้ามันใช่ไหม เขาเรียกว่าข้าวโอ๊ต
เอาไว้ใส่ข้างใน
ได้ได้ได้
ไอ้ตัวอะไรอะ
ตัวอะไรขนมปังไงลูก ให้ไหนเอามาดูใกล้ๆกล้องหน่อย <laughs> โอ้โห โอ้โห ดู reaction ค่ะ ทุกคนดู reaction น้อง เต็ม10ไม่หัก ไหนเสื้อดู เสื้อสวย เสื้อของใครครับ ใครซื้อให้ลูก
แต่คุณยาย
คุณยายซื้อให้เหรอลูก แล้วอันนี้ใครทำ มามี กินเยอะๆนะครับ โอ้โห นี่แม่เดี๋ยวแม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะ
โอ้โห
โอเคปะ
เออ
ตัวอะไร แม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะ <laughs>